อ่า เอ้ย มันจะง่วงเอาเหรอ เดี๋ยวขอเซ็ตก่อน 7,500หน่อยแล้ววะ ภาพตันได้เท่าไหร่ ทำไม750วะ ดัน bitrate ไป900เลยนะไป9,000หาห้องนานนะกดคนเดียว เนี่ยไม่ถึงอีกเหรอ ทำไมปรับภาพได้แค่720วะ งงวะงงวะ